ค่ะคุณผู้ชมคะยังคงอยู่ในช่วงของการจัดอันดับข่าวกับรายการ Weekly Roundup นะคะและตอนนี้ค่ะเราก็เดินทางมาถึงข่าวอันดับที่ 6 ประจำสัปดาห์นี้แล้วนะคะซึ่งข่าวอันดับที่ 6 ค่ะต้องกลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยเพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเหมือนกัน
คราวนี้มันเป็นการ คำสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจย้ายนะย้ายไม่ใช่จับไปติดคุกนะ
ค่ะ
แล้วก็ออกหมายจับ4นายทหารที่เอี่ยวค้ามนุษย์
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นจาก2กรณีนะ โรฮิงญากับตอนหลังก็มีอุยกูร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
คือ คำว่าค้ามนุษย์ กับการเป็นช่องทางผ่านให้คนอพยพจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ย ที่จริงมันอันเดียวกันอยู่ที่ใครคิดยังไง นะ เมืองไทยนี่มันก็เป็นช่องทางจริงๆนะฮะ
ค่ะ
คนจะอพยพไปเขาไม่ได้เข้ามาอยู่เมืองไทยเขาจะใช้ไทยเนี่ยเป็นทางผ่าน
ค่ะ
ทีนี้ คนที่ทำเรื่องนี้เป็นธุรกิจ
ค่ะ
ก็คือนักค้ามนุษย์ที่เป็นคนบริหารจัดการเนี่ยไม่ใช่ข้าราชการพวกนี้
ค่ะ
ไม่ใช่ตำรวจและไม่ใช่ทหาร แต่ตำรวจและทหารที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ก็รู้ว่ามันเป็นทางผ่านเขาก็คงจะตีความของการค้ามนุษย์เนี่ยว่าเป็นทางผ่านก็เฉยๆใช่
ค่ะ
แล้วมันก็มี การจัดสรร รายได้
สัดส่วนกันนะคะ
เรียกว่าส่วยอะ เอามาให้
ค่ะ
อาจจะจัดยังไงผมไม่รู้ต่อหัวต่ออะไรก็ไม่รู้ไอ้ทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ก็เห็นมันไม่เป็นไรมันก็มาแล้วมันก็ไปนะก็ คงรับมา
ค่ะ
ใช่ไหมก็เป็นจริงเพราะมันมีหลักฐานอยู่ใช่ไหมจริงๆมันไม่ใช่เรื่องค้ามนุษย์อย่างเดียวของถงของเถื่อนมันมีทั้งนั้นนะฮะในระบบราชการไทยนะ มันไม่เป็นเรื่องมันก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆพอมันมีเรื่องอย่างนี้ขึ้นมานะ
ค่ะ
ตายทั้งคอกเลย
เรื่องก็แดงขึ้นมานะคะ
มันตายทั้งคอกกลายเป็นผิดกฎหมายร่วมค้ามนุษย์นะคุณแค่ จริงๆจะ
แต่จริงๆก็เป็นการร่วมค้ามนุษย์ด้วยกันหรือเปล่าคะ
โอเคอยู่ที่ว่าคุณคิดไงใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าทางกฎหมายแล้ว คุณก็รู้ใช่ไหมว่ามันอย่างเงี้ยมันเข้ามาผิดกฎหมายถ้าเข้ามาผิดกฎหมายคุณเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐคุณมีหน้าที่จับ
ค่ะ
ไม่ให้มันเข้ามา
รู้แล้วปล่อยผ่านแล้วก็มี
ก็ทำเป็น
สัดส่วนในการรับเงิน
ปิดตาข้างไอ้ทางโน้นกับไอ้คนที่บริหารจัดการไอ้พวกค้ามนุษย์จะเป็นชาติไหนพันธุ์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จัดสรรปันส่วน
ค่ะ
มันก็กลายเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยไปปกป้องคุ้มครองอ่ะ
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ก็คือไปกันไม่ทำอะไรให้มันดำเนินการต่อไปได้นี่ก็คือเหตุผล
ค่ะ
ถ้ามันไม่มีเรื่อง เรื่องนี้ก็ไม่โดนนะ วันนี้เนี่ยพอมันมีเรื่องแล้วมันมีเรื่องบานปลายไปถึงขั้น ระเบิด ตอนนี้ระเบิดเนี่ยชัดเจนแล้วว่ามันเกี่ยวข้อง กับ เรื่องอุยกูร์แต่ไม่ใช่อุยกูร์ทำอยู่นึกไหม
ค่ะ อืมอืมๆๆ
ไอ้กลุ่มพวกที่มันทำธุรกิจค้ามนุษย์เนี่ย
ค่ะ
นะมาทำลายธุรกิจเขา นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ และพอไล่ย้อนสวนกลับไปเนี่ย
อืม
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนในเขตนั้นน่ะในเขตนั้นน่ะทั้งนั้นน่ะแล้วผมบอก
ค่ะ มีหมดเลยค่ะ อืมก็สั่งย้ายกันอุตลุดเลยนะคะ
แล้ว บอกแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องการอพยพอย่างเดียวมันยังมีเรื่องของเถื่อนนี้ภาษีโอ้โหอะไรต่อมีอะไรสกปรกเลอะเทอะมาก
อืมๆ ค่ะ
นะฮะเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสางถ้าไม่เด็ดขาดไม่เข้มแข็งจริงไม่กล้าจริงเนี่ย
อืม อืมๆ
ทำไม่ได้
ค่ะก็ต้องใช้ระยะเวลาในการสะสางปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปนะคะเอาละค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะอย่างรวดเร็วที่ข่าวอันดับที่5ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ขอไปคุยกันถึงต่างประเทศกันบ้างเนี่ยเพราะว่าก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากที่มีการผ่านกฎหมายความมั่นคงกฎหมายนี้เป็นยังไงคะคุณเฉลิม
นะ คือที่เอามาคุยนี่นะ
อืม
ความจริงไม่เกี่ยวกับเราเลยนะแต่ผมก็เห็นว่ามันเป็นความรู้ที่มันแปลก
ๆค่ะ อา
คืออย่างนี้ ญี่ปุ่นเนี่ยตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ญี่ปุ่นแพ้สงครามนะโดนปรมาณูเข้าไป2ลูกเสียหายอย่างหนักเลยโดนปรมาณู2ลูกนี่ยอมแพ้โดยไม่มีเงื่อนไขเลย
อืม ค่ะ
คนตายไปเป็นเมือง ฮิโรชิมากับนางาซากิเนี่ย
อืมๆ
หลายแสนนะเอางี้ดีกว่านะฮะแล้วบ้านเมืองนี่ไม่ใช่คนตายเนี่ยมันลาบเป็นหน้ากลองเลยนะ
ค่ะ
มันหมดเลยนะ หลังจากแพ้สงครามแล้วเนี่ยญี่ปุ่นก็ มีกฎหมายรัฐธรรมนูญเลยนะ ว่าจะไม่มีกำลังทหาร
อืม
แล้วเขาก็จะมีกฎหมายว่าเขาจะทำได้ต่อเมื่อปกป้องตัวเองจากการลุกลาน
อ
หมายถึงปกป้อืงมาตุภูมิของตัวเองนะแล้วเขาก็ดำเนินชีวิตในลักษณะนี้มาตลอด
ม ค่ะ
เติบโตทางเศรษฐกิจเติบโตทางธุรกิจ เป็นยักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งของโลก
อืมๆ
วันนี้อยู่ๆวันดีคืนดีขึ้นมาอาจจะเป็นสถานการณ์ของโลกบีบบังคับหรืออะไรก็ไม่รู้นะญี่ปุ่นได้ออกกฎหมายขึ้นมาฉบับหนึ่ง
ค่ะ
นะกฎหมายใหม่นี้ญี่ปุ่นพร้อมที่จะออกไปรบข้างนอก
อืม
ส่งคนไปรบข้างนอก
อืม
สมัยก่อนที่ญี่ปุ่นเสียหายมากเนี่ยอย่าลืมนะญี่ปุ่นมีกองทหารบุกเข้ามาในเอเชีย
ค่ะ
ไปถึงพม่าจะไปเข้าอินเดียบุกเข้าไปในเกาหลีในจีนยังเป็นบาดแผลทางจิตใจเรื้อรังอยู่มาถึงปัจจุบันนี้
ถึงว่านะคะมีประชาชนที่ไม่เห็นด้วยนะคะ
คนญี่ปุ่นเขาไม่เห็นด้วยนะ
เออ
คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาบอกให้เขาอยากจะอยู่ของเขาอย่างสงบอย่างนี้
ค่ะแต่ด้วยปัจจัยภายนอกอาจจะไปมีความจำเป็นอะไรบางอย่างหรือเปล่า
นะฮะ เราไม่รู้ อาจจะเป็นการต่อสู้ของโลกทั้งสองฝ่ายหรืออะไรเงี้ย
เออๆค่ะ
คือถ้าญี่ปุ่นออกกฎหมายอันนี้มาเนี่ยนะหมายความว่าต่อไปเนี่ยญี่ปุ่นสามารถส่งทหารเข้าเป็นตะวันออกกลางได้
อืม
นะฮะ ทีนี้มันจะบานทโลมันจะไปกันใหญ่คนญี่ปุ่นก็ไม่ยอม
อืม
คะแนนนิยมของนายอาเบะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ค่ะ อืมๆ
ตกควบเกือบ 50% นะ
อื
อันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เห็นว่า
ค่ะ
แสดงว่าประชาชนของโลกเนี่ย ต่างใฝ่สันติทั้งนั้นโดยธรรมชาตินะไม่มีใครอยากจะไป
บางทีก็ถ้าอยู่กับตัวเองได้ไม่ต้องอยู่กับใครเขาก็อยากจะอยู่กันอย่างนั้นนะคะ
เขาไม่ใช่คนที่อยากจะไปลุกลานหรือจะไปแย่งชิงอะไรเขาก็มีอยากจะมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขนะฮะแต่ว่า คนที่สร้างความขัดแย้งรุนแรงกลับกลายเป็นผู้บริหารนะสังเกตไหมของทั้งโลกนะ
ค่ะ อืม อืม
คุณจะสังเกตดูมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม
นะฮะประชาชน อเมริกันไม่เคยลงมติว่าให้ไปถล่มอิรัก
อืม
ไม่ใช่มติของประชาชนอเมริกันเป็นผู้บริหารที่ตัดสินใจที่ว่าจะต้อง
ใช่ค่ะ อืม
ลุยอิรัก ไปลุยซีเรียจะเป็นลักษณะอย่างนี้ทั้งนั้นนะฮะผมยังไม่เคยเห็นประชาชนของประเทศไหน บอกว่า ตัดสินใจให้รัฐบาลส่งกองทหารไปลุยรบที่โน่นที่นี่ไม่มี
ค่ะก็เป็นสาระความรู้นะคะจากข่าวต่างประเทศให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับข่าวอันดับที่4นะคะก็ขอพูดคุยกันนะคะน่าสนใจในเรื่องของการศึกษาบ้างเพราะว่ามีการที่กยศ.ค่ะเขาก็ออกมาตรการแล้วลุยยึดทรัพย์นะคะสำหรับลูกหนี้หรือว่านักศึกษาที่จบไปแล้วไม่มีการใช้เงินคืนรวมถึงยังมีมาตรการอื่นๆเสริมขึ้นมาอีกด้วยนะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ จิตสำนึก ของคนไทยที่ไม่มีความรับผิดชอบ
อืม
นะ แม้จะมีการความรู้การศึกษา ก็ไม่รับผิดชอบ
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องก็คือว่า ในสมัยหนึ่งยุคหนึ่งเนี่ย ทาง เราก็พบว่า คนที่ อยากจะเรียนหนังสือเนี่ยไม่มีทุนทรัพย์
อืม
นะฮะไม่สามารถจะร่ำเรียนในระดับสูงๆได้
ค่ะ
เขาก็ไปตั้ง เหมือนกับกองทุนขึ้นมาอันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะให้กู้ยืม
อืม
ให้ไปเรียนจนจบมหาวิทยาลัย
อืม
นะฮะโดยในข้อแม้นะเมื่อคุณจบแล้วคุณไปทำงานแล้วคุณก็ผ่อนใช้เขา
ค่ะ
ปรากฏว่า เมื่อ จบแล้วเนี่ยเปิดแนบเลย
อืม
ทิ้งเลยไม่รับผิดชอบ เงินที่เขาไม่รับผิดชอบนะมันจะเป็นเงินสำหรับคนรุ่นหลังๆที่จะได้กู้
ซึ่งเป็นการหมุนเวียนไปให้รุ่นสู่รุ่นนะคะ
ไม่งั้นมันจะเอาเงินจากไหนมาทำใช่ไหมเงินมันหลายพันล้านเหมือนกันนะที่ทำอย่างเงี้ยทีนี้
อืม
เรื่องที่มัน เกิดขึ้นนี่ก็เพราะว่าความจริงก็เป็นความไม่รอบคอบของกองทุนด้วย
ค่ะ
นะมันไม่มีระบบ ที่จะติดตามหรือตรวจสอบยังไง
อืม
ตอนนี้มันไล่ตามให้คุณไปอยู่ที่ไหนคุณไปทำงานที่ไหน
อืมเพราะว่าไม่มีฐานข้อมูลที่เชื่อ่มโยงกันได้
ซึ งโดยปกติแล้วเนี่ยนะมันถ้าทำไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันหลบไม่ได้หรอก
อืม
คุณแม้แต่คุณเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลบอกสถานที่ทำงานทุกแห่งใครเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลต้องเอา เอาใบเปลี่ยนมันมีใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลมาด้วยใช่ไหมแล้วมันเข้าไปในไลน์เดี๋ยวนี้มันใช้ระบบคอมพิวเตอร์มันสามารถหักเงินเดือนได้เลยจะหักเท่าไหร่ก็ว่าไปนะฮะแต่ไม่ใช่ไปตามจับไปยึดไปอะไรอย่างนี้
ค่ะ อันนี้เขาว่าไม่ยึดทรัพย์และในอนาคตอาจจะมีการหักเงินเดือนหรือว่าเอาเข้าเครดิตบูโรบางคนมองว่ารุนแรงไปไหมไปซ้ำเติมบ้างไหม
ใช่ ไม่คือ ไม่บางคนหมายความว่าไงคนที่ทำผิดหรือเปล่า
เออ
คนที่ทำผิดหรือคนที่ทำถูก
เออ
หรือคนที่เราเป็นคนเสียภาษีนี่เงินภาษีเรา
ค่ะ
คุณเขาให้คุณเงินคุณไปเรียน
อืม
คุณเรียนจบแล้วคุณพ้นปากเหวไปแล้วนี่นะ
ค่ะ
คุณต้องหันกลับมามองคนรุ่นหลังบ้าง
คือวันที่เราไม่มีให้นึกถึงอย่างนั้นว่าน้องเราก็ไม่มีอยากจะเรียนเหมือนกัน
คนรุ่นหลังก็จะเอาเงินที่ไหนไปเรียน
ถือว่าให้โอกาสรุ่นต่อไปนะ
คือเรื่องอย่างนี้นะถ้าทำผิดไปแล้วอย่าไปกลัวว่าจะต้องรับโทษที่รุนแรง
อืม
เขาไม่ได้เอาไปฆ่าไปฟันเครดิตบูโรขึ้นมาคุณเจอเข้าไปคุณก็หนักคุณรู้ไหมเครดิตบูโรแปลว่าอะไรคุณทำนิติกรรมไม่ได้
อืม จะกู้จะยืมจะซื้อบ้านดาวน์รถ
ไม่ได้ อะไรอะไรก็ไม่ได้
อืม
คุณติดหนี้เขาจริงๆคนหนึ่งอะต่อคนแล้วไม่กี่ตังค์เมื่อคุณทำงานแล้วคุณผ่อนใช้เขา
ค่ะ
เดือนละนิดๆหน่อยๆก็ได้
อืมอืม
นะฮะ คนที่ฟังเรื่องนี้อยู่แล้วเคยกู้มาแล้วไม่ใช้เขาเอากลับไปใช้เขาซะ
อืม
นะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ย มันอยู่ไม่ได้หรอกสังคมนี้ใครเขาจะไปคิดโครงการดีๆให้กับคน
ค่ะ อืม
เอาไปแล้วเบี้ยวหนีเปิดแนบเลย
ใครที่ยืมไปกู้ไปเนี่ยก็มาส่งคืนส่งต่อให้กับรุ่นต่อๆไปเพื่อเป็นการพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยต่อไปค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะก็เหลืออีก3อันดับข่าวค่ะแต่ว่าก่อนที่จะพูดคุยกัน3อันดับข่าวนะในช่วงหน้าคุณเฉลิมจะพาคุณผู้ชมไปที่ช่วงของ Weekly จี้จุดค่ะซึ่งสัปดาห์นี้นะคะจะพูดคุยกันถึงเรื่องความมีวินัยสำคัญแค่ไหนจี้จุดยังไงต้องรอติดตามชมช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ